สำบายดีพี่น้อง ออกดอกออกผลแล้วเนาะ แนวกินบ่เป็นนี่ งามคักพี่น้องเอ้ย กลับเข้ามาเฮือนพี่น้องเอ้ย หลังจากที่ถอดสโลมให้น้องๆ กุมถอดเองแหน่ แล้วก็ถอดซ่อยเขาแหน่ ซื้อเผอเข้ามางัดพี่น้องจ๋า ถอดเบิดแล้ว ตอนเฮาขึ้นมาน่ะ ยังแต่เอื้อยกับแม่บักเทน อีดำนะ เฮาถอดให้แล้ว เฮาขึ้นมาหาบักบอยก็พอดีถอดให้บักบอย แล้วก็ซ่อยกุมกันกับของบ่าวหมี อันมันยุบหนังสุเพิ่น เผอถ้วยละ 10,000 กีบคือเก่าพี่น้องเอ้ย บ่ ผู้ 500 บ่ได้กินแต่โดนแล้วพี่น้อง บ่ได้กินหลายมื้อแล้ว เห็ดกะซ่างบ่ออกอีกเนาะ เห็ดเผาะหั่นแหละ เห็ดเผาะกะมันแก่ไปแล้ว โอ้ย ตัวเองมัดเองแล้วกัน ทำไมมันไม่เข้า ทำไมมันไม่ขาด โย่ น้ำต้นตาดท่านนี่ เฝอน้ำตกค่ะท่านผู้ชมค่ะ มีกะปิมาด้วย แล้วก็พริกดิบ หมากนาวนี่อันลักเอาของยายเงิง ปีบทิ้งโท ปาทิ้งโท เป็นตาแซ่บ น้ำตาลพี่น้อง เฮาใส่
เด็ด
มะนาวลงไปกะลูกสองลูกพุ้นละพี่น้องจ๋า มาเด้อพี่น้อง มาแซ่บนำกัน มาพี่น้องมา เอ้า อีหล่านั่งได้นั่น นั่งดีๆ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ผักเป็นโจม กินแบบผักโรยหน้าเลยนะ กินบ่แม่
กินบ่เป็น
กินบ่เป็น
กินบ่เป็น กินเป็นแต่ข้าว
กินเป็นแต่ข้าวกับจี่หนัง แม่ใหญ่มักจี่หนังสุดหมู่เลย
สองมื้อแล้วเด้บ่ได้จี่หนัง
หลาย
เดี๋ยวสิกัดกะปิเนาะพี่น้องเนาะ
หลาย
อีหล่าสิกินอยู่
กิน
กิน
แต่บ่
อื้อหือ
อีแม่ อีแม่ โบกมือเลขหาง หาง
พริกกับเผ็ดเด้ แม่ประเทศน่ะรับไปหลักเป่งของมัน ของมันยังลายกว่าหมู อีดำถอดแล้วของมันน่ะยังรับปากลาย มันรับไปหลักเป่งของมันเฮาหลักเป่งแล้วเฮาก็ขึ้นมา
อืม
เอาไปลูก
หาคนเขาผู้สี่เขาผู้50 50
กลับหาซิบชิวๆ เวลาจะไปดีปลาลุงแล้ว
กระดู
ฮะ
สบายดีป่ะลุงลืม
โอ้ยอยากแห้งโพด ลืมสบายดีปะลุง
แม่กระดูกนี่ไง
เอาแล้ว
สายเผือก สายเจ๊
มันถึงหน่อย
เอาบะลูกศิษย์นะ เอาอยู่ลูกศิษย์นะ
แป๊บนึงเอาไปกินอันนี้ก่อนเอา
ยอกระดูกแล่นล่ะ คู่ข้าวไปเนาะ ผักข้าวทอง
ง่ายมันนุ่มมันเหลือตัดตัวหนึ่ง
ลืมให้มันพันหายเนาะอันนี้นะ แต่ต้นอันนี้คือ
อิหยัง
งานลืมให้บ่ทำใหญ่พันหาย
มันขึ้นใช่ปะ
ขึ้นมันได้ขนาด ขึ้นเอาตัวมันไปหาสายไฟ
ต้นนี้
ต้นอันนี้แหละ
นี่
กระดูก
พบอีกเลย โย แม่ค้าก็ใส่กระดูกมาให้มาหน่อยแหนอันนี้เนี่ย
ให้อีห้อยเปิดอยู่บ่มัน
อืม
ผู้ชายอยู่นอกก็มีแต่ซื้อกิน
เผ็ดบักพริกเหรอ เอาหู เค็มแห้ง
กินของนายดองตาเบี้ยนะแซ่บเขา
บ่แจ๊ะ
เบิดแล้วลูกแม่ค้าใส่หายซองตอน
หมดเลย เอาหมดเลย
เจ้าหน้าที่บอกแม่ค้าเฮ็ดเกาเหลาอยากกินกระดูกกันนะ
อ้าวมันตอนใหญ่โพดเบิ่ง แม่ตัดดู คือบ่มีผักอันนั้น ผักบุ้ง
เช้ากระทินไปต้มน้ำเปียกพี่น้อง ไปลงสอนห่วงน้ำเขา
ทำแล้วก็บอกวิ่ง
มันใหญ่ออกไปนำ เป็นฟรีแต่หัวเข่า
ลองเขาติดเตียงไว้
บอกแกะมันขยามัน
ตอนนั้นแม่เราไปลงเพลงมันจะเลือดออก
<coughs>
คือหวานอ่ะ
มีความตาลาย กินน้ำลาย
งามเว้ย
งับเขาลูก
อะไรคือสิไข่แล้วเนาะเดียวนี้
เป็นผีขี้ซี่
คือสิไข่แน่แล้วเดียวนี้
พูดแต่ไปใกล้เออ เห็นบางมุมเมื่อบุญน้องเขียนนั่นก็ไปถาม
คือสิไข่แล้วมันยังไปบุญฟ้า ฟ้าเอื้อแต่เอื้อมันอยู่ แม่ก็บอกไข่อะไรก็ตาม
ก็คือหมกเป็นผักอันนี้
ไปเฮ็ดหน้าซองอ่ะน้อง
นั่นมันลูกศิษย์ เอาฟัง มันดีต่อสุขภาพ
ผักอันนั้นละมันเผ็ด
7 ค่ำ
รู้จ้ะ
7 ค่ำคือบ่ได้ยินเสียงกลองดึกว่ะ
เอาจอกให้แม่เย็นให้ บ่ทำไปถามอ่ะ
กะเฒ่าแล้วก็ว่า7 ค่ำ
อิชิวกิพี่น้อง อย่าบายมันลูกอย่าบายมัน
อืม
ถ้าไม่เฒ่าก็บ่ได้เรื่องดอก
ว้าวจิออกหู แม่เตะก็มากินกับเปียกนะ
แมงแมงมีลงมา
มันกินแต่กับเปียกนะมันบ่กินเส้นนี่คือ
อืม
เท่านั้นเส้นเพิ่มบ่ค่อยมักนะมักเส้นเล็กๆแบบนี้
มันบ่มักเส้นเกี๊ยว เขากินข้าวเปียกเส้นบ่
พาก็สิเป็นข้าวเปียกต้มนะบัด
มักไผมักมัน อิหยังจังเขาฮ้องก๋วยจั๊บ
ก็อันนี้แหละข้าวเปียกอ่ะ
อืมแล้วจังฮ้องก๋วยจั๊บ
เอาลง
อีพ่อน่ะมักกินกันข้าวเปียกนำแม่เนาะ
โอ้ยระเบิดเทือนบ่สวยละงาม
อืม
ไปทำงานอยู่เขมราฐ เรากินเช้า
วะ
เช้าถ้วย เลิกงานถ้วย ยามแลงกินข้าวเหนียว เลิกงานกันแล้วสิไปกินนั่นข้าวแล้วไปกินนั่น ก๋วยจั๊บก๋วยจิบ
ทีหลังบ่เอาถั่วน้อยมาต้ม เอาออก
เอาถ้วยลาดก่อน
ตัวอาวันเราพาไปเฮ็ดอันนั้นเนาะ ไปเฮ็ดเนื้อนำเขา ซื้อเศษนำเขาตำให้ มื้อละโล เศษแน่บ่เศษแน่ปนกัน มาบางมื้อเราก็ขายบางมื้อก็กิน ตัวคือบ่ขายดอก
ดำดำเฮ้ย
อันนี้มันสองคนกินกินแล้วบ่มีผู้กินอีเนื้อน่ะสิมันสวย
เอาบ่พักนะ บอกว่า
ขายแล้วก็สิพอได้เงิน จักโลแนวใดตะกี้ลืม บ่แพงโลบ่แพงดอกตะกี้
เบิดสองสามหมากพี่น้องเอ้ย อย่างที่สี่ เผ็ดตวดเหรอ
เป็นอะไรแบบ
เผ็ด
อิ่มอ่ะ
เอาขึ้นเอามา เอามาขึ้น อยากกินข้าวกับหยังแกงหวกนะ
บ่มีผู้กินนำกูนะว่ากูกินผู้เดียวกู
โอ้ยสมัครดีแท้เนาะ
เขากินมาม่าอ้ายก็สองห่อน้องก็ห่อหนึ่ง
มื้อเช้าอันนี้เรากิน
กูเลยกินผู้เดียวกู
แมงเหนียวกับแมงอย่างนั้น
ดีดีดีบ่มีไผอยาก
หนังมันแซ่บแม่ มันอยากกินแกงแมงเหนียวนะแมงเหนียว
ลาเด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าจ้าปิดทำไมล่ะ